สวัสดีครับผมมอสนะครับปัจจุบันทำอาชีพเป็นพนักงานขายครับผมตอนนี้เป็นผู้อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี ครับ ก็คิดว่าติดจากแฟนเก่าครับผมเพราะว่าเอ่อเรามีเพศสัมพันธ์กันโดยไม่ได้ป้องกันครับผมไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยครับผมแล้วก็ ที่คิดว่าติดเพราะว่า สาเหตุหนึ่งคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยครับผมแล้วก็ระหว่างนั้นก็ผมก็ไม่ได้ไปมีอะไรกับใครด้วยครับผมแล้วก็ไม่ได้แน่ใจว่าเขาจะมีแค่เราหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็เลย คิดว่าน่าจะติดจาก แฟนเก่าครับผม ถามว่าตกใจไหมก็ไม่ไม่ได้ตกใจขนาดนั้นครับเพราะว่าก็เหมือนเตรียมใจมาแล้วว่าโอเคเราเราไปมีความเสี่ยงมาครับเราก็คิดไว้แล้วครึ่งนึงว่าโอเคมันน่าจะติดนะแต่พอเราทราบผลให้ชัวร์ๆไปเลยก็เคยก็คือมาตรวจแล้วก็ทราบผลเลยก็ก็เตรียมใจไว้แล้วครับผมก็ไม่ได้ตกใจขนาดนั้นแล้วก็พยายาม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อคิดไว้ข้างหน้าว่าแบบโอเคเราจะไปยังไงต่อเราจะแบบทำดูแลตัวเองยังไงต่ออย่างเงี้ยครับ
แล้วเราตัดสินใจนานไหมคะที่อยากจะเข้ามาตรวจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืมใช้เวลาสักพักเลยครับกว่าที่จะ เอ่อตัดสินใจมาได้จริงๆนะครับ เอ่อไม่รู้ครับผมเพราะว่าเอ่อส่วนตัวผมก็ไม่ได้บอกใครด้วยแล้วก็เราก็ยังสามารถแบบใช้ชีวิตได้ปกติครับผม เอ่อใช้ชีวิตมีปัญหาอะไรไหมจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเรายังใช้ชีวิตได้ปกติใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมครับผมยังทำงานได้เหมือนเดิมเราแค่อาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นครับผม มี มีวินัยมากขึ้นในการแบบทานยาอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับที่เหลือก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยครับ อยากฝากถึงทุกคนนะครับที่คิดว่าตัวเองมีเชื้อ เอช ไอ วี หรือว่ายังไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเนี่ยครับอยากให้ทุกคนมาตรวจหาเชื้อกันนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราทราบผลแล้วว่าเราติดอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้หาแนวทางรักษาได้เร็วขึ้นยิ่งเราตรวจเร็วรู้เร็วแล้วก็รักษาได้เร็วขึ้นครับผมแล้วก็ จากปกติ เราไม่ได้กินยาอย่างเงี้ยครับพอถ้าสมมติว่าเราทราบผลอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะต้องมีความรับผิดชอบกับตัวเองมากขึ้นแค่นั้นเองครับผมแล้วก็มีวินัยมากขึ้น ครับผมแล้วก็เรายังสามารถใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเหมือนตอนที่เรายังไม่ได้ตรวจหรือยังไม่ได้เป็นหรือยังไม่ทราบผลเนี่ยครับมันยังสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเลยเราแค่ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีวินัยมากขึ้นแล้วก็ ดูแลตัวเองมากขึ้นครับผม ก็ผมอยากเป็นกำลังใจให้ผู้ที่อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี เหมือนผมนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม